รถคูโบต้ามันจั่งใดพ่อ มันดีแนวใด ความดีของรถคูโบต้าเฮา
โอ้ย ประหยัด ทน
ประหยัด ทน
ยกคนทนนี่ยังบ่ได้กวน บ่ได้เกี่ยวของหยัง
บ่ได้เกี่ยวของเลย ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
ผู้เฒ่าก็ดูแลได้
ครับ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ 65 สิ 66 สิ้นปีใหม่นี่ครับ
โอ้โห ใช้มาตั้งแต่
โอ้ นับบ่ได้ครับ
นับบ่ได้แล้วเนาะ
ครับ ตั้งแต่ปี 54 พุ้น
ปีนี้ปี 54 โอ้
แล้วปี 54 พุ้นนะครับ
ตั้งแต่ปี 54 ยังทนยังแข็งแรงอยู่เลยอ๋อ
ครับ
เฮ็ดไฮ่ เฮ็ดหยังแหน่พ่อ
เฮ็ดนาครับ
เฮ็ดนา เฮ็ดนาอย่างเดียว
เฮ็ดนาอย่างเดียวกับไปไถพรวนปลูกปาล์มครับ
เฮ็ดไถพรวนปลูกปาล์มนำ นาปังเฮ็ดบ่
เฮ็ดอยู่ครับ
นาปังก็เฮ็ด โอ้ ครับ เฮ็ดหลายปานใดจักไร่
นามีอยู่ 55 ไร่ครับ
55 ไร่ โอ้ นี่แหละเกษตรกรตัวจริง
ติดชลประทานเลย
ติดชลประทานเลย น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ สะดวกสบาย
ครับ สมบูรณ์มาก
ได้ย้อนผู้นี้นำ รถไถเฮานี่แหละ ถ้าบ่มีรถคูโบต้าเป็นไงพ่อ
แย่ แย่ แย่
ยากเลยเนาะ
แย่เลยครับ
เพราะว่าเกษตรกรเฮ็ดเอง
ครับ ครับ
ลูกหลานบ่ต้องมาอันนี้ก็ได้ เฮามีรถไถแล้ว
ครับ ครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ ขอบคุณครับ คุณพ่อหยังครับ
พ่อละไม สายศรี
คุณพ่อละไม สายศรี ขอบคุณมากครับ
ครับ